ไม่กินข้าวกันลูก
ฉันไม่กินแม่เห็นฉันเป็นวัวเป็นควายหรือไงฮะถึงให้ฉันกินแต่ผักผักผักแล้วก็ผักเนี่ย และอีน้ำพริกเนี่ยนะ อาหารราคาถูกแบบนี้อ่ะฉันไม่กินหรอกเก็บไว้กินคนเดียวโน่น
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่กินก็บอกแม่ดีๆสิไปปัดทิ้งอย่างเงี้ยแม่เสียดายของแย่อะไรเนี่ย
น่ารำคาญจริง เมื่อไหร่จะออกออกสักที เสือกลับมาแล้ว เสือคะวันนี้เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยครับ แล้วคุณกับแม่กินอะไรหรือยัง
แม่กินแล้วลูกเหลือแต่ไม่ไม้น่ะยังไม่ได้กิน
เสือคะ วันนี้อ่ะที่บ้านเรามีแต่น้ำพริกกับผักสดออกไปกินข้าวข้างนอกกันไหมคะ
ได้สิครับ เดี๋ยวผมเอาของไปเก็บก่อนนะ แม่ไปด้วยไหม
ไม่ละลูก ไปกันเถอะ แม่กินยาแล้วเดี๋ยวแม่จะขึ้นไปพักสักหน่อย
อืม อยู่กับแม่เป็นไงบ้าง อึดอัดไหม
ก็มีบ้างค่ะ เสือถ้าคุณไม่อยากให้แม่อยู่บ้านคนเดียวอ่ะ คุณพาแม่ไปบ้านพักคนชราไหม ที่นั่นน่ะมีเพื่อนให้แม่เยอะเลยนะแล้วก็มีคนคอยดูแลแม่ด้วยแม่จะได้ไม่เหงา
ค่าใช้จ่ายมันเยอะสิแม่ไม้ ผมกลัวจะจ่ายไม่ไหวอ่ะ ผมขอโทษนะ ผมให้แม่กวนคุณไม่นานหรอก
ค่ะไม่เป็นไร
สวัสดีจ้ายายน้องรัก
โอ้ ยพี่ติงไปไงมาไงคะเนี่ย
เอ้าฉันมีค่ะก็เดินมาสิจ๊ะ ว่าแต่ ทำไมแม่เสือมาอยู่บ้านแกได้ล่ะ
คือเขาป่วยอะค่ะ เสือเขาก็เลยขอให้มาอยู่ด้วยกันก่อน
แล้วนี่แกไม่อึดอัดแย่เลยเหรอ
โอ้ยอึดอัดจะตายอยู่แล้วเนี่ยพี่ติ่งแต่ทำไงได้อะเสือเขาขอไว้
แล้วแกก็ยอมว่างั้น นี่ไม่ไม่ ถ้าผัวแกอ่ะ เขาเลือกแม่โดยที่ไม่แคร์ความรู้สึกของแกเลยอ่ะแกก็เลิกเลิกไปเถอะตั้งแต่ฉันก้าวเข้ามาในบ้านของแกอ่ะ มันจะกัด แบบ พูดดีพูดดีอ่ะมันไม่มีเหมือนเมื่อก่อนเลยอ่ะ
ไม่อ่ะนี่ถ้าจะให้ไมค์เลิกกับเสือนะยอมอึดอัดตายดีกว่าไม่เอา
จ้าไม่คนข้างรักถ้าไม่เลิกก็ทนทนแบบนี้ต่อไปแล้วกันนะแต่ฉันจะบอกอะไรให้นะว่าแม่ผัวแกไม่ยอมย้ายออกจากบ้านนี้ง่ายหรอก เออ นี่วันนี้ที่บริษัทฉันอ่ะเขามีจัดงานปาร์ตี้ ตรีมชุดเซ็กซี่ด้วยนะเงินรางวัลตั้งหนึ่งแสนบาทแกสนใจไหม
จริงเหรอสนใจสนใจ
ถ้าสนใจอ่ะ ก็รีบไปเปลี่ยนชุดซะฉันเตรียมมาให้แล้ว รับรองแกใส่อ่ะต้องจึ้งแล้วก็เงินรางวัลน่ะต้องเป็นของแกแน่ๆ เฮ้ยตายแล้วน้องสาวฉันสวยจริงอะไรขนาดนี้ โอ้ย
แล้วนี่พี่ติ่งไม่เปลี่ยนเหรอคะ อืม
เปลี่ยนสิจ้า
อืม ชอบอะ
ไม่ไม่ทำไมแต่งตัวแบบนี้ล่ะลูก
ฉันก็จะไปปาร์ตี้กับพี่ติ่งอะ
แต่แม่ว่าชุดเนี้ยมันดูไม่ดีเลยนะไปเปลี่ยนเถอะลูก หนูมีครอบครัวแล้วนะ ทำอะไรก็เห็นกันหน้าเสือบ้าง
นี่ แม่แม่เป็นบ้าอะไรของแม่เนี่ย ฉันไปปาร์ตี้ธีมเซ็กซี่นะจะให้แต่งชุดแม่ชีไปหรือไงฮะ ไม่ไม่เปลี่ยน
ถ้างั้นแม่ว่าไมค์เขาอยู่บ้านเถอะลูกไม่ต้องไปแล้ว
โอ๊ยป้า ก่อนที่จะห่วงคนอื่นน่ะห่วงตัวเองก่อนไหม แก่จนจะลงโลงอยู่แล้วยังจะมาสารแหน่เรื่องของคนอื่นอีก ไปกันเถอะไมค์
เป็นพี่ภาษาอะไรเนี่ย แทนที่จะสอนน้องในสิ่งดีๆกลับพาน้องไปเสียคนเนี่ย
แม่ไม่มีสิทธิ์มาพูดกับพี่ติ่งแบบนี้ในบ้านฉันนะ นี่ ลืมไปหรือเปล่าว่าตัวเองเป็นแค่ผู้อาศัย ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรก็ไม่ได้จ่าย ฉันให้แม่เข้ามาอยู่ฟรีๆอ่ะมันก็บุญหัวของแม่แล้วนะ ยังมีหน้ามาบงการชีวิตคนอื่นอีกหรือไงฮะ
แม่
เสือ
ไม่ไม่ เกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมแต่งตัวแบบนี้อ่ะ
ก็ไมค์จะไปปาร์ตี้กับพี่ติ่งอะ แล้วแม่เสือก็มาห้ามไว้บอกว่าไมค์แต่งตัวไม่ดีบอกว่าพี่ติ่งจะพาไมค์ไปเสียคนอะ
ที่แม่พูดก็เป็นความจริงไม่ใช่เหรอไม่ไม่มันก็ถูกแล้วนี่
เสือนี่ เสือเข้าข้างแม่เหรอ
ผมไม่ได้เข้าข้างนะ แต่แม่พูดถูกแล้วไปเปลี่ยนชุดซะ
ไมค์ไม่เปลี่ยน เสือไม่มีสิทธิ์มาบังคับไมค์ นี่ แค่มาอยู่บ้านกับแม่บ้านนอกบ้านนอกของเสือเนี่ยก็อึดอัดจะแย่อยู่แล้ว ยังจะมาบังคับไม่ให้ไปนู่นไปนี่อ่ะจะเห็นแก่ตัวไปไหม
ที่คุณไปปาร์ตี้เนี่ยผมไม่ได้ห้ามเลยนะ แต่ผมแค่ไม่ชอบที่คุณแต่งตัวแบบนี้
ไม่จะแต่งตัวยังไงมันก็เรื่องของไมค์ปะชีวิตไมค์ร่างกายไมค์ นี่ เสืออย่าลืมนะว่าบ้านหลังนี้มันก็บ้านของไมค์ เสือเข้ามาอยู่อาศัยแล้วก็พาแม่ของเสือมาอีกอะแล้วจะมาบงการชีวิตไมค์อย่างนี้อ่ะไม่ได้นะ
ที่ผมมาอยู่เนี่ยเพราะว่าคุณขอร้องให้ผมมาอยู่ไม่ใช่เหรอ
นี่เสือ การที่ไมไมให้เสือย้ายมาอยู่บ้านหลังเนี้ย ก็เพราะว่าไมายอ่ะเขาไม่อยากย้ายไปอยู่ไอ้บ้านหลังหนูสับปะรังเคของเสือต่างหากล่ะแทนที่มาอยู่จะสำนึกบุญคุณแต่กลับมาด่ามาว่าน้องฉันแบบนี้เนี่ยนะ
ก็ได้ ถ้าการที่ผมกับแม่มาอยู่ที่นี่แล้วมันต้องสำนึกบุญคุณน่ะ ผมไม่อยู่ก็ได้ เชิญพวกคุณสองคนน่ะไปปาร์ตี้กันให้สนุกเลยนะ ผมไม่มายุ่งกับชีวิตคุณอีกแล้วไปครับแม่
เสือ เสือ พี่ติ่งทำไมพี่พูดแบบนั้นกับเสือ
เอ้า แล้วฉันพูดผิดตรงไหน ถ้าแกอยากอยู่กับเสือแกก็ต้องรับในสิ่งที่เขาเป็นแล้วก็รับครอบครัวเขาได้โดยที่แกไม่ต้องรู้สึกอึดอัดอะไรแต่เนี่ยพี่เห็นแกไม่มีความสุขเลย ดูแกไม่เป็นตัวของแกเองแบบที่ฉันรู้จักเลยอะเลิกเลิกกันไปอะดีละ
แต่ไมค์รักเสือมากๆเลยนะ
ไม่ไม่ ความรักอะมันไม่จำเป็นต้องครอบครองหรอกนะแกควรจะหันมารักตัวแกเองแล้วก็หาผู้ชายที่มันเหมาะสมกับแกแล้วแกจะมีความสุขจริงๆ แล้วเนี่ยยังจะไปปาร์ตี้กับพี่อยู่ไหม
ไม่อะพี่ไปเถอะ
อืมอืม มีอะไรก็โทรหาพี่แล้วกันนะ